นี่มึงไม่ต้องรีบไปลงชื่อเข้าชมรมหรอวะ
ไม่อะ ยังไงโค้ชก็กันที่ให้กูอยู่ละแล้วมึงอะ
กูตั้งกลุ่มไลน์เช็คคนที่จะเข้าชมรมเดียวกับกูละ มีแค่แปดคนเองชมรมรับตั้งห้าสิบ เหลือที่อีกเยอะ
ชมรมอะไรวะ
ภาพยนตร์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
เชี่ยโคตรเบียว
ไอ้เปอร์ มึงว่าเพื่อนเรากำลังมีความรักเปล่าวะ
มึงยังต้องถามอยู่อีกเหรอวะ มันตามจีบเขาถึงขนาดนี้แล้ว
กูไม่ได้หมายถึงไอ้คิมเว้ยกูหมายถึงไอ้เชน
ฮะ ไอเชนมีความรักเหรอ
เออ ก็ช่วงนี้มันเอาแต่อยู่กับไอ้กิจห้องกากอะ
มันไปติวให้เขาเฉย
โหยเหี้ยนี่มึงมองไม่ออกจริงเหรอวะ บางทีกูเบื่อจะคุยกับมึงเนี่ย มันไปติวกันทั้งเช้าทั้งเที่ยงเย็นก็ไปติวกันที่บ้านอีก มึงเคยเห็นไอ้เชนใช้เวลากับใครขนาดนี้ปะล่ะ เฮ้ย นี่มึงยังฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ๆก็มึงบอกมึงเบื่อจะคุยกับกูไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกกูคิดว่าเดี๋ยวมึงกับคิมก็คงจะมีแฟนแต่อย่างน้อยกูเหลือไอ้เชนที่ยังโสดเป็นเพื่อน นี่ถ้าเกิดไอ้เชนแม่งมีแฟนขึ้นมาจริงๆกูก็ถูกทิ้งคนเดียวดิ
เออ กูไม่ทิ้งมึงหรอก
กูเชื่อมึงก็โง่ดิ
เย็นเฮีย
ร้อนมั้งสัตว์
วันนี้สนุกดีเนาะ
อืม เดี๋ยวเรากลับกันนะคิม กลัวเรียนพิเศษไม่ทัน ไว้เจอกันนะ
วันนี้กูไม่มีอารมณ์ติวอะ
มึงโกรธเรื่องเมื่อกลางวันเหรอ
นี่กูมีสิทธิ์โกรธมึงด้วยเหรอ
ทำไมมึงถามงั้นวะ ความโกรธมันก็คือหนึ่งในอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ ที่จะช่วยให้คนเราปลอดภัย โอเค กูพูดจาไม่ดีกับมึง ถ้ามึงจะโกรธกูก็ได้แหละ
แล้วไง มึงรู้ว่ากูโกรธ แล้วมึงจะง้อกูปะล่ะ
อ้าว แล้วสิ่งที่กูกำลังทำอยู่มันเรียกว่าอะไรวะ โอเค โอเค งั้นกูต้องทำไง มึงถึงจะเห็นว่ากูง้อ
มึงมาลองเต้นนี้ให้กูดูหน่อยดิ
ไม่เอา
งั้นมึงก็กลับไปได้เลย
เชื่อมึงอย่าไร้สาระได้ป่าวะกิจ
อ๋อ นี่คือการง้อกูเป็นเรื่องไร้สาระไปแล้วใช่ปะ
งั้นมึงช่วยอธิบายกูหน่อยนะ ว่าไอ้การเต้นท่าเชียร์เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการง้อ
เชื่อมึงเลิกวิชาการสักห้าทีได้ปะวะ สรุปมึงจะเต้นไม่เต้น มึงนี่แม่ง นี่มึงยังไม่กลับอีกเหรอ
ห้ามขำ กูพยายามที่สุดแล้ว ได้แค่นี้แหละ ทีนี้จะหายโกรธกูได้ยัง
ยังอะ กูยังไม่เห็นกับตากูเลย ไหนมึงลองเต้นให้กูดูอีกทีหน่อยดิ
มึงจะเกินไปแล้วนะ
อ่ากูล้อเล่นกูล้อเล่น ดีกันนะ นะ ดีกัน เร็ว ดีกันนะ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  ดียัง
เออ
สัญญานะ
เออ
สัญญายัง เฮ้ย yes กูทำได้เพิ่มอีกแล้วอ่ะ
เพิ่มขึ้นแค่ข้อเดียวเนี่ยนะ ดีใจเวอร์ไปปะ
เอ้า ก็คนเก่งอย่างมึงจะไปเข้าใจอะไรวะ ปกติกูทำไม่ได้สักข้อ นี่กูทำได้ตั้งสี่ข้อ มึงเป็นกูมึงจะไม่ดีใจเลยไง
กิจ กูขอโทษมึงจริงๆนะ ที่กูพูดจาไม่ดีใส่มึงอะ
มึงจะขอโทษกูทำไม ก็ดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่กูยังไม่ได้พูดความจริงออกไปไง คือตอนนั้นกูหงุดหงิดตัวเองอะ กูไม่ชอบหรอกที่ชีวิตกูต้องจริงจังตลอดเวลา มันเหมือนกูติดอยู่กับอะไรสักอย่าง แต่กูไม่รู้ว่าจะหลุดออกจากมันยังไง กูก็เลยพาลใส่มึง พอลึกๆ กูอิจฉามึง
อิจฉากู ทำไมคนเก่งๆแบบมึงจะต้องมาอิจฉากูด้วยวะ
คงเพราะมึงมีความสุขกับอะไรง่ายๆมั้ง ซึ่งแม่งเป็นสิ่งที่กูทำไม่ได้ มันเหมือนทุกครั้ง พอกูเริ่มสนุก มันจะมีเสียงกระซิบที่ข้างหูกูว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสำหรับมึง กลับไปเครียดกับโจทย์เลขเหมือนเดิมเถอะ แล้วสุดท้าย กูก็พาตัวเองกลับมาอยู่ที่จุดเดิม นั่งทำโจทย์เลขไปวันๆ โจทย์ไหนเริ่มง่าย ก็เปลี่ยนไปทำโจทย์ใหม่ที่ยากกว่า แล้วกูก็เริ่มไม่รู้ตัวแล้วว่ากูทำไปทำไม
งั้นมึงก็ไม่ต้องไปสนใจเสียงพวกนั้นดิวะ มึงก็ตะโกนออกไปเลย ว่าอย่ามายุ่งกับกู ปล่อยให้กูได้ไปทำอะไรสนุกๆบ้าง
มันสายไปแล้วล่ะ ตอนนี้กูกลับมาอยู่ชมรมคณิตเหมือนเดิมละ ก็คงต้องอยู่ไปอีกปีว่ะ ซึ่งแม่งคือปีสุดท้ายแล้ว
ก็ไม่เห็นเกี่ยวเลยวะวะ มึงรู้ใช่ไหมว่า นอกโรงเรียนยังมีอะไรสนุกๆให้เราทำอีกตั้งเยอะแยะ มา ไปกูดีกว่า ไปเร็ว
ไปไหน
มาเหอะ ไปเร็ว ไปเร็ว
ไอ้คิมโทรศัพท์มึงอะ
กูไม่คุยกับใครทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวมอนโทรมานะ
ฮัลโหลม่อน
นี่มึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
มาสนุกไง